คน
ใส่ไม่โอคือแต่
กินไหมโอ๊กจะเตะจมูก
อยากรู้ว่าแม่กินไม้โอ๊กอยู่ไหนเฮ็ดจะสิการดื่มไวน์ที่ถูกต้อง
แม่นบ่ อืม
เราต้องดื่มอย่างนี้
พี่รถดมแกใช่ไหมหนูดมนี่
เอ็มไม่ต้องเลย
กิน กิน กินไหมโอ๊ก
นี่คือ รสชาติของไม้โอ๊กออกมาซิม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพามากินเมนูหมูย่างค่ะ หมูย่างค่ะ ชุดแรกให้ลูกสาวกินกับหมู่ไปก่อนค่ะ มีชุดที่สองเพชรก็จัดการตั่วค่ะ กินทีหลังลูกเด้อค่ะ เพราะว่าแม่กินยาวค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ หมูย่างกระทะ ฉลองวันชาตินอร์เวย์กับหมู่คนไทยค่ะ เอาเอาใส่ปากไหม
อืม
เป็นได้น้ำจิ้มรสเด็ดบ่คะรสเด็ดมาก
เฮ้ย ใส
ได้ปะ
หนึ่งสองสาม
แกกมากค่ะมันมันอ๋อได้ feel ค่ะค่ะโอเค
ใส่ปลาลักให้แน่ค่ะ จักตอนสองตอนย่างปลาลักให้แน่
อืมแล้วทำไมต้องกดบ่ต้องเปิดให้อืม
ใช่ มาเปิดให้ย่างออกมาเอง
มีแขกมากค่ะ เห็นอยู่ได้แทนที่จะเขาหลังบ้าน
เออ
คนกินอยู่
เข้าหลังบ้าน
ปลาลักปลาลักปลาลักนี่ก็คือปลาอะไรคะ
ปลาแซลมอนเพิ่นว่า
ปลาแซลมอน
เป็นปลาประจำชาติที่นี่ไหมคะคุณ
แมนค่ะ นอร์เวย์หลายหลาย ให้กินในเบื้องน้ำบ่คะ กินบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเมือนตืบตืบตืบอืม
เปิดประตูก่อน
เออ มาแล้วมาแล้วเนี่ยเบิ่งแขกมากแขกมากแขกมากอายแขกนะคะ โอ้เขาแต่งหน้ามาด้วยอ่ะ มี
ทำไมไม่เข้าหน้าบ้านคะ
มีแขกมาก
เห็นอยู่ว่านั่งข้างหลังกับล่วงลวง
เอ้าไม่อยากเข้าข้างหน้าเนอะ
เอาไปเข่าสมัยเอาย่างไม่ไปเปิดกระตูให้กับของคุณนะสัน <laughs> บ่เห็นตีสู้เฮ็ดเฮ็ดเอียงก็เฮ็ดหนังให้ซุปตาอยู่นี่
แขกท่านผู้
สวัสดีค่ะ
แขกท่านผู้มีเกียรติยินิดีต้อนรับค่ะ
เออค่ะเก น
เจ้าบ้านกินก่อนเด้อค่ะ
ไม่กลัวมันเปื้อนเหรอคะ
ฮะ
ไอ้มันเปื้อนแล้วมันเตือนแล้วบ่ต้องห่วง
ได้เลยใช่ไหม
ว่าท่านได้กินเบิร์ดอยู่เด้อค่ะ กินถ่า
มาดามรถมาด้วยท่ามกลางสายหมอกเสือเพิ่นงามขนาดเข้ากับคอนเซปต์
วันนี้ชมพู
โอ้ยพุ่นน่ะ อันเอาใส่ในตู้เด้อคันบ่อยากเหม็น
ดอกนะคะ
โอ้ อืม
นี่แหละค่ะคือการกินเลี้ยงฉลองวันชาติค่ะวันชาตินอร์เวย์เด้อค่ะ
ตกลง จะได้
เพชรก็ได้ของขวัญโบจากน้องเอ็มค่ะเบมเอ็มเอ็มเอ็มค่ะ พอดีละ เอาไว้ใส่มือแรงเลยผูกโบให้สามี เบิ่งเบิ่งเบิ่งสายตา ผูกโบให้สามีเบิ่งสายตาคนอีสาค่ะ
ไม่ต้องไปตัดแต่งอีกไหมเนี่ยต้องไปลบเสียงอะไรอีกไหม
บ่ก็ใส่เลย เจ้าสิผูกโบให้สามีอยู่ติ
แล้วกูจะบอกผืนคน
อ๋อ เว้าโลดเว้าโลดออกสื่อ ออกสื่อออกสื่อค่ะ นี่คือที่บอกว่าอยู่สวนเด้อค่ะ ที่บอกว่าอะไรนะที่รอคอยหรือว่าอะไรมีเซอร์ไพรส์
อ๋อเรามีเซอร์ไพรส์ตอนเย็น
หมูกระทะค่ะ
นี่เลยค่ะ
นี่คือค่าแรงน้องเอ็มนะคะทุกคน
แมนค่ะ
ทุก
แล้ว
งาน
คนต้องขอบคุณน้องเอ็ม
ฉันไม่ได้ทำอะไรจะมากินเฉยๆเหรอ
เห็นงานทั้งมือเลยค่ะ
โอ๊ยอุ้ยฮอน
ขอโทษ
คือดิ
เห็นเห็นงานทั้งมือค่ะ ได้ค่าแรงแล้วค่ะ
คือดิฉันมาเป็น
คือ คือหมูคือหมู
แขกรับเชิญเฉยๆนะคะฉันก็กินเลย
ผลพลอยได้
มาสิถือให้
นี่คือแม่ครัวของเรานะคะ
อะไรเจ๊
มาถึงบนนังเลยค่ะ
ถือกล่องให้วะ
จุบจับจุบจับจุบจับเลยแม่ครัวแม่ครัว
ค่ะพ่อจับยังไงเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้น้ำจิ้มก็หน่อยนะคะอู้เราจะได้เปล่าอ๋อ
เอามาใส่ด้วย
มีมได้อู้ข้างเด้ออื
เอ้ยจาน
ม
อืม
อ่าอ่า
บุ่มเบอร์พันนั่นล่ะ
ปลาหมึกด้วยค่ะ
มึกบ่ล่ะก็ตอนหน่อยแต่กินตอนใหญ่ก็ได้ดอก กินคำโตๆลวกเจ้าโตๆเออเออเออ
ยังไม่ยกแก้วกันเลยนะ ยังไม่สโกเลย
สกอ gratulerer med dagen นั่น
ก็จะไหนไม่ด่าเกม
Gratulerer med dagen ตะเรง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 
ซอนยา
วันศาสตร์นอร์เวย์ค่ะ วันศาสตร์นอร์เวย์
พอวันชาติจริงๆเราก็นอนกันอยู่
เอามาของแม่
มันก็สิลวงเฮ็ดนั่น
คือมะม่วงอะไรคะ
หมากม่วงแขกเม็ดออกแน่เด้อค่ะ
มะม่วงแขก
เด้อเม็ดเม็ดเม็ด
มันมันดิดอล่ะ
เอาอีหลีบอกเขากินทั้งเม็ดอ๋อ
อืม
นี่คือการประหยัดตังค์อยากกินมะม่วงให้อร่อยต้องกินทั้งเม็ด
อันนี้ห้องนอนแขกชิ้นหนึ่งเก้าร้อยกับสิเก้าร้อยตัวเนาะเนาะคันเราอยากไปวะว่าวบาปุ๋ย
แล้วเขามีพม่ามา
อ่ะไทยกล่องบอกไทยหนู
ได้กูสมนาเจ้าบ้านบ่ได้เว้าเลยสามทหารเสือบ่ได้พอกันดน
ผู้ใดนอกเขามา เบิง นี่คือแขกคนสุดท้าย อีกหนึ่งชั่วโมงมาถึง จนว่าจักทุ่มละพ่อแม่พี่น้องค่ะหาโมงแรงอีกหนึ่งชั่วโมงมาถึงตอนนี้จักทุ่ม
มันจะมองอะไรเดี๋ยวนี้
จักทุ่มละค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่เลิศ
อ่า
เขามาแล้วยังเล่นโตเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ทุ่มครึ่ง
จักอีหยังยังเนี้ย Velkommen กันตุเลงตุเลงตุเลงลาเมดาเกน
เอาอีหยังมา
เบิ่งพุ่นมา
เอ๊ะจะเกิดเดือนไหน
เพื่อมาห่อ เอามีทุเรียนด้วยมีทุเรียนด้วย
จะเกิดเดือนไหน สาม
ตรงตรงโลหูซักก็ออกเราดอกซากุระ
ไปชม
ได้แล้ว
เออว่ามันทำเจไปไง
เนอะสามแล้วเด้
เปลี่ยนมุมบ้างบอก
มาที่นู้นไปเห็นอยู่ตรงเอคาร์บอนข้างน่ะมันมีสองสามต้นที่ถนนน่ะ
แล้วเนาะ เอาก็เอามาติละ
แล้ววิวมันไห้ไง
เอ้ยถ่ายวิดีโอ
ก็เห็นแล้วโอ้ยทำไมสวยนี่
เอา ก็ให้ถ่ายรูป
เห็นต้นเดียวแล้วมันต้นช่อเป็น
ว้าวเอ้ยถ่ายวิดีโอ
เป็นจังไดค่ะ
ดอกช่อมันต้นเดียว
เออแต่ว่าตรงไอ้โลหูซักมันสูงโพดเนาะ
งามบ่ค่ะ เห็นหมู่เขาแบบเห็น
มันสูง
ฉลอง
อยู่
โพด
เขาบ่รู้จะไปยืนยังไงก็จะได้เห็นมันเขาจะกับตัว
แม่นบ่ล่ะฉลองวันศาสตร์ที่
เออ
เตี้ยๆไง
ค่ะเราก็จะเก๋ผูกข้อได้ก็ผูกหัวได้เด้อค่ะเด้อเห็นบ่เก๋แล้วก็ง่ายสไตล์เพชรเท่เห็นบ่
เป็นหยังคือว่าวันชาติ มันมันสีอิหยังคะนี่แน่นี่
เอ้า เอาสัตว์ต้นไม้เนาะ
เซอร์เตนไม่วันชาตินอร์เวย์เขามีสามสีบ่คะ
สีแดงหมายถึงศาสตร์ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินมีน้ำเงินบ่วะ
มีค่ะ
หมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย
อุ๊ย
โอ้ย
ลบ
คือกัน
อย่าเอาไทยมาเกี่ยว
ลม
เออล่มเสีย เอ้า มันคือเหมือด
อ๋อ
กระปิดเนาะ
ปิดมัน มันก็แดดโพดเนาะ
โอ้เหมือดหรือบ่ หลังจากกินชีวิตก็เปลี่ยน
เพราะว่าอิ่ม
จากชีวิตที่สดชื่นกลายเป็นชีวิตที่ หมดเริ่มขี้เกียจตาเริ่มเยิ้มเริ่มเยิ
หนักพุง หนักพุงแล้วเดินมาได้แล้วค่ะ
้ม โอ้ยหลุดหูแต่ว่าฉันเริ่มจนว่าสุดท้ายฉันก็บ่ทันทดถ่าย
เอ๊ะแกว่านี่ก็งามเลยอะเนาะ
ไม่แล้วเนาะ
เอ๊ะไว้คือหมดไว้เดี๋ยววะ
แบบว่านี่ก็งามเลยอะเนาะ
บะ
เอาพอปิด
บะบาที่นี่สิเฮ็ดจังได
เขาหมายถึงวันลิ้นแก้วเขาเนี่ย เอาขวดมาแหม่
อืมมันก็คือมีแต่แก้ว
โอ้ยสัน
เอ้าวิธีการลินไว
เอ๋
ลินให้โดนแก้ว
ลิ้นนี่โดนแก้วแบบไหน
อ๋อ ทำทำไมทำไมต้องใช้เครื่องนี้
นี่ให้โดนแก้วแบบนี้สิ
เพื่อที่จะให้ตี
คว้าไปอะ
ตีอากาศออกไป
ทำไมต้องลิ้นสูงสูงๆเบิ่งลิ้นต่ำๆอืม
ตีอากาศ ตีอากาศออกจากไวน์แล้วกลิ่นไม้โอ๊กจะไม่เข้มข้น
ใส่ไม่โอคือใส่เป็น
กินไหมโอจะเตะจมูก
อยากรู้ว่าแม่กลิ่นไม้โอ๊กอยู่ไหนเฮ็ดจะสิการดื่มไวน์ที่ถูกต้อง
แมันบอก อืม
เราต้องดื่มอย่างนี้
พี่รถดมแกใช่ไหมหนูดมนี่
เอ็งไม่ต้องเลย
กิน กิน กินไหมโอ
นี่คือ รสชาติของไม้โอ๊กออกมาใช่ไหมระหว่างระหว่างที่คุณกินธรรมดากับคุณกินกลืน
กิน
คุณจะรู้ว่ามันคนละเรื่องกัน
คือกันไหมบอก
เอา อีหลี
เอาไหมไหม
นี่คือวิธีการชิมไวน์เออ
โคก
เอาวิธีการชิมไวน์เจ้าบาน
เจ๊ทำให้ดูหน่อยเจ๊เขาเป็น professional
ฉันไม่ชิม ไม่ ฉันไม่ชิม เพราะว่าการชิมนี่คือมันต้องรู้รส
อ่
เพื่อสัมผั
อืม
า
สรส
อ่า
เออ
กูกินแทนอาหารเพราะงั้นไม่ต้องมาสัมผัสรส
เจ้าก็เอามือไปต่วยกันได้
อืม
กินเพื่ออิ่ม
เออ บอ
เออ
กินข้าวเมา
อืม
อะลองเฮ็ดแบบบางหันมึงดู
ไม่ทำไม่เป็นออกสื่อทำไม่เป็นนะแบบนั้นนะ
ทำไมเป็นบ่ อ๋อบ่ โอ้ นี่คือผู้ดีเมืองอังกฤษเขาจิบไวน์
จิบเบาๆอ่า
เป็นไง
ก็สิ่งนะคะ
โอ้
จริงๆเนี่ยไม่ไม่ใช่ฉันนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ผีตัวไหนไม่รู้วิ่งผ่านประตูไปเลย
ผู้ดี ผู้ดีอุบล
อือฮึ
ผู้ดีอุบลก็กินเบียร์อย่างงี้
รสชาติเป็นไงเจ๊ เจ๊รสชาติเป็นไง
เขาไม่ได้บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ดีเขาสอนมาไว้ให้มันเกาะกลั้วคอเหรอ
ได้
แล้วเพิ่งแล้วถึงจะได้
เออแมนจากคนปาก
กินแล้วถึงจะได้กินไม้โอ
แล้ว ไม้โอ๊ก๊อ่าฮะ
ก
ได้กินดีไหม
แต่ว่าเจ้คาดว่าอีไม้โอ๊กน่ะ มันคงจะโดนเผาไปตั้งแต่กูบ่มไวน์แล้ว ช่วงนี้ก็เอากลิ่นปากกูไปก่อนแล้วกันแล้วกันโอเค
แล้วก็ลำลำข้าวมันจะติดตรงนั้น
โอเค
แล้วมันมันจะมาผสมกับไวน์รสชาติมันก็จะได้ขาหวาน
แม่ป้า
จ้า
คิดหอดตอนเจะความเป็นเด็กหน่อยแม่ตัดผมไห้วะ